ร้านเราชื่อแบรนด์ลาบเป็ดอุดรอยู่แล้วก็ต้องเป็นลาบเป็ดบวกกับมันเป็ดที่มันละลายออกมาเนี่ยมันจะเพิ่มความนัวให้กับรสชาติของเป็ดก็มีเนื้อมีหมูมีปลามีเป็ดมีไก่มียำมีส้มตำมีจิ้มจุ่มสั่งตามพี่ไม่ดีให้เขกกบาลได้เลยครับ สวัสดีครับผมชื่อนายชวลิตสาแก้วครับเป็นเจ้าของร้านเบากบาลลาบเป็ดอุดรครับร้านตั้งอยู่บูรพาอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมบางไพรีสอร์ทจังหวัดฉะเชิงเทราครับร้านนี้เปิดมาได้ 10 ปีแล้วครับขายมาได้สักระยะหนึ่งก็เพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้มีประมาณ100 กว่าเมนูครับก็มีเนื้อมีหมูมีปลามีเป็ดมีไก่มียำมีส้มตำมีจิ้มจุ่มปลาร้านี่เราจะสั่งวัตถุดิบมาจากตลาดแล้วเราก็มาผ่านกระบวนการปั่นแล้วก็มาปรุงให้สุกวัตถุดิบของเราจะสดสะอาดพิถีพิถันในการทำร้านเราชื่อแบรนด์ลาบเป็ดอุดรอยู่แล้วก็ต้องเป็นลาบเป็ดลาบเป็ดของเราเนี่ยเราจะมีการคั่วให้แห้งการคั่วเนี่ยมันก็จะมีพวกกระเทียมข่าเข้าไปคั่วเพื่อให้เกิดความหอมในตัวของเนื้อเป็ดบวกกับมันเป็ดที่มันละลายออกมาเนี่ยมันจะเพิ่มความนัวให้กับรสชาติของเป็ดแล้วมาเจอเครื่องปรุงของเราเนี่ยซึ่งมันจะผสมผสานกันเนี่ยมันนัวมันจะพอดีเมนูที่2จะเป็นเสือร้องไห้เราจะใช้เตาถ่านในการย่างมันจะเหลืองหอมเสือร้องไห้เนี่ยเราจะใช้โคขุนรับประกันร้านเราเนื้อย่างไม่เหนียวแน่นอนครับเมนูที่3ก็จะเป็นยำหอยนางรมก็เป็นสูตรพริกเผานะรสชาติแล้วแต่ลูกค้าจะระบุมาจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดแต่รสชาติกลมกล่อมแน่นอนครับเมนูที่4นี้3ชั้นทอด3ชั้นของเราเนี่ยไม่ใช่2ชั้นนะครับเป็น3ชั้นจริงๆมันจะมีมันแทรกแล้วก็ไม่เหนียวมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยครับบวกกับซอสยำไหลบัวกุ้งสดด้วยตัวของไหลบัวเนี่ยมันจะมีความกรอบจะใส่ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็ได้เพราะทางร้านเราจะมียำแบบปลาร้าก็ไม่ปลาร้าอยู่แล้วราคาเริ่มต้นถ้าเป็นอาหารจะเริ่มต้นที่ราคา50 บาทครับจนไปถึง200ครับแล้วแต่วัตถุดิบที่ลูกค้าสั่งมาครับเพราะว่าราคาเราจะระบุไว้ในเมนูหมดแล้วครับมีอยู่ช่วงนึงคือไม่ให้ลูกค้านั่งกินในร้านก็มีบริการ LINE MAN นะครับที่เข้ามาช่วยตอนนี้ทางร้านได้ร่วมโปรโมชั่นลดพิเศษกับทาง LINE MAN นะครับก็มีต้มยำรังไข่จิ้มจุ่มหมูแล้วก็ต้มยำทะเลและทางร้านมีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าสั่งผ่าน LINE MAN เท่านั้นนะครับ LINE MAN ผู้ช่วยเบอร์หนึ่งของร้านเบากบาลลาบเป็ดอุดรครับผมทางร้านเปิดเวลา 12 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาทุกวันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาทางร้านนะครับสามารถเข้าไปสั่งอาหารผ่านแอป LINE MAN ได้นะครับ search คำว่าเบากบาลลาบเป็ดอุดรค่าส่งไม่แพงอร่อยส่งไวถูกใจลูกค้าแน่นอนครับ